ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hardware House Battle Stage รายการนี้จะเป็นการนำสินค้าประเภทเดียวกันมาประชันกัน ไอเทมที่จะมา battle กันในวันนี้ช่างตัวจริงต้องมีติดตัว จะเป็นอะไร เชิญรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HARDWAREHOUSE Battle Stage ค่ะสำหรับรายการ HARDWAREHOUSE Battle Stage นะคะก็เป็นรายการที่เราจะนำสินค้าที่มีที่ HARDWAREHOUSE นะคะมา Battle กันนะคะ ซึ่งสินค้าที่เราจะมา Battle ก็จะเป็นสินค้าประเภทเดียวกันนั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะเราได้นำนะคะครีมคอม้านะคะ รุ่น 250 มิลค่ะนะคะ หรือว่า 10 นิ้วนั่นเองนะคะ และสำหรับนะคะท่านใดที่กำลังมองหาครีมคอม้าอยู่นะคะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันก่อนเลยนะคะ ว่าแต่ละแบรนด์วันนี้เราเอาแบรนด์อะไรมาบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับอาร์ตนะครับแผนกเครื่องมือช่างนะครับวันนี้เรามีครีมคอม้าดีๆนะครับทั้งหมด 4 แบรนด์ด้วยกันนะครับทั้งหมดนี้จะเป็นตัว 10 นิ้วนะครับทั้ง 4 แบรนด์เลยนะครับจะมีตัวอะไรบ้างนะครับเราจะมาแนะนำให้ดูกันนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวแรกนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็น On-Site นะครับจะเป็นรุ่น 700143 นะครับราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 161 บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ สบายกระเป๋าเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะเป็นรุ่นสบายกระเป๋านะครับส่วนตัวถัดมานะครับจะเป็นแท็กติกนะครับชื่อรุ่นของเขาก็คือ Auto Grip นะครับ200713นะครับราคาจะอยู่ที่503 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนตัวถัดมานะครับสีน้ำเงินเหลืองๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับเอาวินแน่นอนนะครับชื่อรุ่นของเขาก็คือนะครับ Group Lock Plier นะครับราคาจะอยู่ที่658 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นพี่ใหญ่ของเรานะครับเป็นตัวคานิเปกนะครับรุ่นคอบบ้านะครับตัวนี้จะอยู่ในราคาที่ 990 บาทนะครับเท่านั้นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวล 4 แบรนด์นี้นะครับราคาไม่เกินพันในงบประหยัดของเรานะครับจะเป็นราคาสมาชิกทั้งหมดเลยนะครับส่วนวันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับมาให้คุณลูกค้าก็คือนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับลดอีก 10% นะครับจากราคาสมาชิกของเรานะครับที่ได้ฟังกันไปเมื่อกี้นะครับลดอีก 10% เต็มๆเลยสำหรับ 20 ท่านแรกเท่านั้นนะครับฟังดีๆนะครับ 20 ท่านแรกเท่านั้นนะครับลดเพิ่มอีก 10% นะครับลดกันหน่ำกันเลยแต่นะครับวันนี้เราจะมา เล่ารายละเอียดนะครับแต่ละตัวแต่ละรุ่นนะครับมาแนะนำการใช้งานนะครับบอกวิธีการใช้นะครับหรือว่าความเหมาะสมต่อการใช้งานนะครับต่างๆแต่ละแบรนด์ให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะครับมาดูกันครับ มาที่แบรนด์แรกกันเลยนะครับสำหรับน้องเล็กของเราออนไซต์ครับนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ราคาประหยัดที่สุดนะครับแล้วก็การดีไซน์ของเขามาดูกันนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นหัวปากตรงนะครับเหมาะสำหรับงานจับงานขันนะครับแล้วก็ด้ามจับนะครับสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับจะเป็นดำแดงนะครับเหมาะนะครับกระชับมือด้วยนะครับใช้งานง่ายจะเหมาะสำหรับนะครับนักศึกษาจบใหม่นะครับหรือว่านักศึกษาฝึกงานอยู่ก็แล้วแต่นะครับที่อยากลองใช้นะครับครีมคอม้าเป็นตัวจับนะครับตัวนี้จะถูกมากๆเลยอยู่ที่161 บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันวิธีการจับวิธีการใช้เป็นยังไงนะครับ การอ้าองศาของเขานะครับถือว่าอ้าได้กว้างมากๆเลยแต่ว่าถ้าเราจะใช้งานจริงจะอยู่ในระดับนี้นะครับประมาณ1นิ้วนะครับก็เวลาจับท่อนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนนิดนึง ลืมไปไม่ใช่ตัวกดนะฮะ อันนี้คือการจับท่อนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะแข็งแรงทนทานนะครับจับแน่นหนาดีนะครับส่วนนะครับเป็นพวกน็อตเหลี่ยมบ้างนะครับน็อตเหลี่ยมน็อตก้มจับยังไงนะครับ เห็นไหมครับ การจับการขันถือว่าแน่นหนาดีมากๆเอาเป็นว่าเหมาะสำหรับนะครับ คนที่ งบประหยัดนะครับหรือว่าต้องการนะครับใช้งานไม่มากงานไม่หนักมากนะครับก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นแท็กติกนะครับ auto grip นะครับ auto แบบไหนเรามาดูกัน ตรงนี้นะครับการดีไซน์ตรงนี้เห็นไหมครับ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นปุ่มกดนะครับผมก็คิดเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับตัวนี้จะเป็น auto grip เราสามารถ เขาเรียกว่าหนีบได้เลยนะครับหนีบเข้าไปแล้วจะมีตัวล็อกตรงนี้ นะครับเห็นไหมครับนี่ grip ล็อกของเขาจะล็อก auto นะครับ auto มือนะครับเราปรับเองนะครับก็งัดมาล็อกนะครับก็จะอยู่กึ๊บ ไม่สามารถออกได้แล้วก็ปลดล็อก นะครับอันนี้ก็ รีวิวง่ายๆนะครับรีวิวให้คุณลูกค้านะครับตัดสินใจเลือกกันได้นะครับส่วนการจับของแท็กติกเป็นยังไงนะครับตัวนี้พิเศษนิดนึง นะครับพิเศษยังไงนะครับตรงที่เขามี หุ้มพลาสติกมาด้วยนะครับหุ้มพลาสติกในการจับเอาไว้กันชิ้นงานเป็นรอยนั่นเอง เห็นไหมครับ กันชิ้นงานเป็นรอยนะครับ เอาไว้สำหรับงานท่อ PVC หรือว่า น็อตเนิร์ดเล็กๆก็แล้วแต่นะครับสามารถจับได้ดีด้วยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูการจับท่อเล็กๆสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกครับเป็น auto grip นะครับคุณลูกค้าไม่ต้องไป กดปุ่มอะไรเลยนะครับเพียงแค่คุณลูกค้า หนีบเข้าไปเบาๆนะครับมันก็จะสามารถเข้าล็อก แน่นหนานะครับยกขึ้นมาได้ เช่นเดียวกันนะครับกับน็อตก็แล้วแต่นะครับน็อตเหลี่ยม ก็ไม่ต้องปรับองศาใดๆนะครับ แล้วตัวนี้มีข้อดี นะครับข้อดีตรงไหนนะครับ ปากของเขานะครับปากของแท็กติกตัวนี้นะครับคุณลูกค้าสังเกตไหม นะครับตัวนี้จะเข้ารูปทรงนะครับเหมาะสำหรับการจับน็อตนะครับไม่ว่าจะเป็นซอกแคบซอกเล็กนะครับตัวนี้สามารถจับได้นะครับแล้วก็ไม่หลุดด้วยนะครับ โอเคเรามาตัวถัดไปกันดีกว่า นะครับ เอาวินนะครับตัวนี้โอ้โหถือว่าดีไซน์สวยสดงดงามมากๆเลย นะครับตัวนี้จะเป็นนะครับ groove lock นะครับ plier นะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคุณลูกค้านะครับลองชมดูนะ ตัวนี้จะเป็นแบบปุ่มกดนะครับตัวนี้จะเป็นแบบปุ่มกด นึกออกใช่ไหมครับ แล้วก็เวลานะครับเราจับชิ้นงานนะครับจับชิ้นงานคุณลูกค้าไม่ต้องไปกดอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณลูกค้าสามารถเลื่อนไปได้เลย เลื่อนแบบนี้ มันก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับคุณลูกค้าก็สามารถ จับได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปมัวกดไม่ต้องไปมัวปรับใดๆทั้งสิ้นนะครับยกขึ้นมาได้เลยเห็นไหม จับชิ้นงานแน่นหนา น็อตก็เช่นกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็สามารถจับขันได้นะครับอย่างที่บอกนะครับหัวน็อต หัวคีมตัวนี้นะครับที่เป็นสัดส่วนนะครับสัดส่วนการจับ โค้งๆแบบนี้ นะครับมันจะเอาไว้เข้าล็อก สำหรับน็อตนะครับน็อตเหลี่ยม สักครู่หนึ่งนะครับ จะไว้เข้าล็อกสำหรับน็อตเหลี่ยม แบบนี้ เห็นไหมครับ การเข้าเหลี่ยมเข้าโค้งของเขานะครับจะล็อกน็อตให้แน่นหนามากยิ่งขึ้นนะครับเหมาะสำหรับการขันน็อตที่ เขาเรียกว่าอะไรน็อตแน่นๆเลยแล้วกันนะครับก็ขันได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับราคาก็ไม่สูงด้วยนะครับ เรามาดูข้อมูลดีๆจากพี่ใหญ่ของเรานะครับเป็นคานิเปกของเรานั่นเองนะครับโอ้โหครอบบ้านะครับมาเป็นงูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำหนักเบานะครับแล้วก็แข็งแรงทนทานมากด้วยนะครับตัวนี้นะครับจับท่อได้2นิ้วนะครับจับน็อตได้สูงสุด42นิ้ว42มิลนะครับขอโทษนะครับ42มิลด้วยกันนะครับเหล็กตัวนี้นะครับเป็นเหล็ก ที่ ของคานิเบกนะครับผลิตมาจากเหล็กไฟฟ้าวานาดินเคลือบโครเมียมนะครับแล้วก็ชุบแข็งหลายชั้นด้วยน้ำมันนะครับส่วนฟันตรงนี้ของเขานะครับ นะครับโอ้โหเหมือนปากงูเลยเนาะตรงกับชื่อรุ่นของเขาเลยครับนะครับฟันตัวนี้แข็งแรงทนทานมากนะครับเพราะว่าความแข็งของฟันจับเนี่ยอยู่ที่ 61 HRC นะครับถือว่าแข็งมากๆเลยนะครับเวลาจับชิ้นงานนะครับก็เป็นปุ่มกดเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มกดเหมือนกันเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับตัวนี้นะครับถ้าคุณลูกค้าจะจับชิ้นงานนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวฟันบิ่นไม่ต้องกลัวอะไรเลยกลัวชิ้นงานคุณลูกค้าบิ่นก็พอนะ ตรงเนี้ย ถือว่าแน่นหนาน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานมากๆสำหรับพี่ใหญ่เรานะครับ การจับน็อตนะครับจะบอกว่า ตัวคาลิเบกตัวนี้นะครับจะสามารถเข้าไปจับน็อตนะครับเข้าไปจับน็อตในที่แคบได้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ จับน็อตในที่แคบได้นะครับองศาก็ สามารถขันได้นะครับเข้าที่เข้าซอกได้ด้วยเพราะว่า ปากของเขาจะเล็กนะครับสามารถเข้าซอกลึกได้นะครับได้พอประมาณ นะครับ ทีนี้นะครับราคาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับแตกต่างกันไปนะครับอยู่ที่คุณลูกค้าเลือกใช้นะครับ4แบรนด์ที่เราเอามา battle กันในวันนี้นะครับอยู่ที่คุณลูกค้าแล้วครับจะตัดสินใจแบบไหนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับอย่างที่บอกกิจกรรมดีๆนะครับลดราคาอีก 10% จากราคาสมาชิกนะครับสำหรับ 20 ท่านแรกเท่านั้นที่ติดต่อเราเข้ามานะครับราคาสมาชิกราคาเต็มเราไม่ขายนะครับเราจะขายลดอีก 10% นะครับลดอีก 10% ลดแล้วลดอีกนะครับลดจากสมาชิกมาแล้ว 5% นะครับแล้วก็มาลดอีก 10% อีกนะครับ ถูกมากๆ 20 ท่านแรกรีบติดต่อกันเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ battle กันเพียงเท่านี้นะครับคุณลูกค้าไปเลือกใช้เลือกตัดสินใจกันเอาเองนะครับสวัสดีครับ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 4 แบรนด์นะคะคุณภาพนะคะที่มีจำหน่ายที่ HARDWAREHOUSE นะคะแต่ละแบรนด์นะคะไปฟังกันแล้วว่าแต่ละแบรนด์มีข้อดียังไง ก็เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะคะที่คุณจะนะคะสามารถซื้อสินค้าในราคาพิเศษได้ในวันนี้นะคะลดกันไปเลยนะคะทุกชิ้น 10% นะคะ 20 ท่านแรกเท่านั้นนะคะถ้าใครนะคะกำลังมองหานะคะครีมคอม้าวันนี้นะคะรีบตัดสินใจเลยนะคะยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปนะคะดูกันในสัปดาห์หน้านะคะว่าเราจะนำสินค้าอะไรมา battle กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ HARDWAREHOUSE เข้าใจช่างอย่างมืออาชีพขอบคุณและสวัสดีค่ะ